Red pig ก็คือ
พริกมา
red pig จริงๆ <laughs> พริกสีแดงแป๊ดเลย
พริกคือมาแบบเดือดมาก
อืมอื้อหือดูสีพริกนี่นะ พริกได้ปะเนี่ยอืม
อืม
จะบอกว่าที่นี่คือเซอร์ไพรส์มาก พี่ๆเขามายืนย่างให้ด้วยนะนี่เขาได้ย่างให้บางคนเขาป้อนให้เลยนะพี่เขาบอกดูนะแน่แน่ <laughs> ทำไมเก่งยังอ่ะเธอเก่งยังอ่ะ
ดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยเนาะ
เออ
เป่าก่อนเป่าก่อน
เออ เฮ้ยทำไมกินหน้าแดงขนาดนั้นล่ะเฮ้ยหน้าแดงจริงนะเนี่ยเอาจริงเอาจริงหน้าแดงจริงอ่ะเอาดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามากินปิ้งย่างเกาหลีกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุดมสุขนะ จะบอกว่าที่นี่คือกินได้จัดเต็มไม่อั้นสองชั่วโมง คนละสองร้อยแปดสิบสี่บาทราคาเนี้ยไม่มี แวต ไม่มี service ด้วยชอบมาก
นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Red Pig Buffet นะครับนี่เห็นไหมปิ้งย่างเกาหลีสองร้อยแปดสิบสี่บาทอันนี้คือราคารวมหมูรวมเนื้ออะไรหมดแล้วนะ
ใช่แล้วลายบุฟเฟ่ต์เขาคือปังมากเดี๋ยวพาไปดู
ของกินเล่นคือเพียบอ่ะเธอ
ใช่
ให้ดูลายหมูเขาก่อนฮะโอ้โหหมูนี่อันนี้จะเป็นหมูสันคอหมักโคชูจังเนาะ
ใช
อ่ามาชิ้นฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบสามชั้นก็มีนะเป็นเนื้อหมักซอสเกาหลีก็มีอ่าประมาณนี้
่ ใช่ นี่แบบนี้เลย
อ่าแบบนี้นะฮะแล้วก็ใครชอบแบบไม่หมักนะเขามีแบบไม่หมักด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้แบบสดๆเลยนะครับเขาจะมี option ให้เลือกนะอันนี้แบบบางเนาะ
ใช่แบบบางก็จะประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าใครชอบกินแบบแบบหนานะเขาก็มีหั่นมาให้ด้วย
อ่าแบบนี้นะครับสันคงสันคอก็มีแบบหนาแบบบางเหมือนกันนะให้ดูภาพกว้างๆฮะลายบุฟเฟ่เขาก็คือเยอะสองฝั่งแบบนี้เลยนะจะแต่งเป็นสไตล์เกาหลีเกาหลีแบบนี้เลยทุกคนอันนี้ก็เป็นโซนของทอดของกินเล่นเนาะเธอเนาะอ่าอันนี้เป็นอะไรคิมมารีปะ
คิมารีใช่ก็คือทอดมากรอบๆร้อนๆแบบนี้เลย
อ่า อ่าแล้วก็จะเป็นไก่ทอดซอสเกาหลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดซอสหวาน
ซอสหวาน
อ่าเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายนะครับหอมทอดฟักทองทอดเนาะนี่แหละดูตีนไก่ซอสเกาหลีครับอื้อหือมาแบบฉ่ำๆเผ็ดๆเดือดๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูซีอิ๊วนะครับกลิ่นมาแบบหอมๆแบบนี้นะครับเป็นซี่โครงแบบนุ่มๆเนาะ
แล้ว แล้วอันนี้คือชอบมากเป็นซุปกิมจินะแล้วซุปกิมจิที่นี่คือข้นมากเธอดู
อืมข้นจริงฮะนี่ที่ร้านเขาทำเองด้วยนะนี่ฮะนี่คือกลิ่นหอมมากทุกคนเป็นเต้าหู้ผัดซอสเกาหลีนะครับนี่ฮะ
อันนี้ก็เอาไว้แก้เผ็ดเธอเป็นจับแชร์นะนี่ผัดมาแบบเส้นแบบอย่างนี้เลย
อืมมาแบบร้อนๆนะฮะผัด
เขาจะใส่เป็นเหมือนพวกผักแล้วก็มีพริกมาด้วยนะ
เป็นสูตรของทางเขาแหละอ่านี่แล้วที่นี่จะมีเป็นข้าวยำเกาหลีด้วยนะเราให้เราทำเองนะนี่นี่ให้ดูเครื่องเคียงก่อนเครื่องเคียงของเขาก็จะมีแบบหลายอย่างอ่ะประมาณนี้นะครับที่คนเกาหลีเขาชอบกินอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่ที่เราชอบคือเขามีสอนวิธีการทำด้วยว่าเอ้ยต้องทำยังไงเผื่อใครมากินแล้วทำไม่เป็นเนาะ
อ่า ใช่ใช่นี่ฮะก็หนึ่งสองสามสี่ตามขั้นตอนนี้เลยเครื่องเคียงที่นี่ก็คือจัดเต็มคาราเบลนี่ผักดงผักดองกิมจิอันนี้เป็นอะไรนะที่พี่เขาบอก
อันนี้เขาบอกว่าเป็นยำต้นหอมบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของร้านเขาเลยเอาไว้ไปกินกับหมูย่าง
เอออันนี้เป็นของ เป็นของขึ้นชื่อของร้านเขาเลยนะแล้วก็จะมีเป็นผักเครื่องเคียงอะไรแบบนี้นะให้ดูให้ดูภาพกว้างๆอ่าก็ประมาณนี้ครับทุกคนไป
แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีแบบเป็นเมนูอาหารจานเดียวให้เราสั่งด้วยนะวันนี้เราก็เลยเพิ่มอีกร้อยหนึ่งกินคนละสามแปดสี่มีเมนูให้สั่งเพียบเลย
อ่าก็จะเป็นอาหารจานเดี่ยวแบบนี้นะครับอันนี้คือสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะติ๊กเอาแล้วก็จะมีเป็นพวกลิ้นวัวกุ้งแก้วกุ้งขาวหอยแมงภู่แล้วก็หมูเพิ่มอะไรมาแบบนี้เนาะเบคอนเบคอนด้วยเนาะ
ใช่คือเพิ่มอีกร้อยหนึ่งอะเมนูอาหารเพิ่มอีกเพียบเลย
ใช่อาหารจานเดี่ยวคือสั่งได้แบบจุกๆเลยนะ
ขีดยาวเลยไหม
เฮ้ย <laughs> ที่เธอสั่งมานี่ก็คือเยอะแล้วนะจ๊ะเธอ โอ้ยที่นี่เป็นเตาถ่านด้วยนะฮะนี่เออเตาถ่านหอมๆเนาะเวลาย่างเนาะเธอเนาะนี่ถ้าเพื่อนเธอไม่มาที่เธอสั่งมานี่คืองานเข้าเลยนะบอกเลย
อันนี้คือไม่รอแล้วเดี๋ยวกินก่อนแล้ว
เพื่อนมาอีกสองคนนะ
ใช่
จะบอกว่าที่นี่คือเซอร์ไพรส์มากพี่ๆเขามายืนย่างให้ด้วยนะนี่เขาได้ย่างให้บางคนเขาป้อนให้เลยนะพี่เขาบอก
คือเขาจะสอนกินแบบเกาหลีเลย
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าแน่แน่แน่เฮ้ย
ได้เลยครับ
ทำไมเก่งยังอ่ะเธอเก่งยังอ่ะ
ดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยเนาะ
เออ
เป่าก่อนเป่าก่อน
เออ เฮ้ยทำไมกินมันหน้าแดงขนาดนั้นล่ะ
ไฟมันร้อน เอาไปแล้วคือพี่เขาเหมือนรู้อ่ะให้คำใหญ่มาก
เออ
ไปไปไป
ไปฮะลองดู อืมอันนี้จะเป็นวิธีกินของเขาเลยนะบอกให้ทำอะไรต่อ
เริ่มจากน้ำมันงาใส่พริกไทยเกลือก่อนนะครับแล้วก็เริ่มซอสปิ้งย่างเกาหลีชื่อซัมจังครับ
อ่
อ๋อ
มันจะเป็นผงถั่วเกาหลี
า
ผงถั่วผงถั่วเกาหลีเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็อันนี้
อ๋อ
ใส่ทีนี้ก็ใส่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
นี่เห็นไหม
ต้นหอม
โอเค
เป็นไงแม่
อืม อร่อยอร่อยจริง
นี่เตาเตาเขาก็เปลี่ยนให้นะไหม้ปุ๊บเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่
นะลงเตาใหม่เดี๋ยวเราลงย่างใหม่เอาแบบลองหมักดูไหม
เป็นเนื้อสามชั้นซอส red pig ก็คือชื่อเดียวกับร้านเขาเลยเป็นสูตรของร้านเขาพริกมา
Red pig ก็คือ red pig จริงๆ <laughs> พริกสีแดงแป๊ดเลย
พริกคือมาแบบเดือดมาก
อ่าเป็นเนื้อนะคะเนื้อสามชั้นนะเดี๋ยวลองไปย่างดูเนาะ
ใช่
อืม ดูสีพริกนี่นะ อุ้ยควันอันนี้เครื่องเคียงเราก็ตักมาไม่หมดนะตักมาแค่ประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวให้เพื่อนมาเลือกเองว่าจะกินอะไรมั่งเนาะ
ใช่อันนี้คืออยากกินมากเป็นไก่ทอดซอสหวานนะเขาจะโรยเหมือนกระเทียมเจียวมาแบบนี้ด้วย
อืมกระเทียมเจียวกรอบๆเนาะหอมๆเนาะ
ใช่
อืม
อืมเออ
เป็นไง
มันออกหวานหวานเค็มๆแล้วก็หอมกระเทียมอ่ะ
อ่าแบบนี้นะฮะไปฮะ
อืม
ไก่คือชิ้นใหญ่มากนะ พลิกได้ปะเนี่ยอืม
อืม
อ๋อยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้
ยังไม่ไหม้แต่เหมือนแบบซอสไงพอมันโดนเผาแล้วมันก็เลยเหมือนแบบไหม้
เออกลิ่นมันนะนะกลิ่นมันเหมือนไหม้เนาะสามแปดสี่ของเราก็จะมีเป็นซีฟู้ดเนาะอย่างที่ผมบอกนะมีหอยมีกุ้งมีอะไรแบบนี้นะเนื้อก็มีให้สั่งเพิ่มนะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็มีของกินเล่นอ่ะเป็นอาหารจานเดียวเพิ่มเข้ามาเนาะ
ใช่ ใช่
ให้ดูลายเนื้อกันใกล้ๆนี่ครับอืมเป็นซอสพริกซอสเผ็ดสีแดงๆอะเนาะเธอเนาะแล้วใส่พริกสดเข้าไปอีก
เผ็ดจริง ใช่กินเข้าไปแบบสองสามคำคือเผ็ดแล้วอะ
แต่สะใจนะ
ใช่
อืมเป็นไง
อืมเออ เหมือนน้ำซอสอะ
เด็ดดวงไหม
มันซึมเข้าไปในเนื้อแล้วอะแล้วเนื้อคือนุ่มกำลังดีเลยไม่เหนียวเลย
อ๋อ
อ๋อ
ร้อนดิ <laughs> ไม่เป่าเลยอะ <laughs> นี่จะเป็นเนื้อสามชั้นเนาะซอสเผ็ดเกาหลีนะฮะอ่าแต่ไม่มีพริกแล้วเป็นซอสอย่างเดียวอ่า ลงไปเลยฮะ
อืม
เออเป็นกุ้งเป็นกุ้งขาวใช่ไหม
ใช
อ่าอันนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่
่ หอยแมลงภู่
อ่าตัวใหญ่ๆตัวใหญ่จริงดูดิ
ตัวเขาคือมาแบบเต็มฝาเลยเนาะเธอเนาะ
เออใช่ลงไปแบบนี้เลยพี่เขาบอกว่าสองคนนี้ดูท่าไม่รอดหรอ <laughs> มาช่วยย่างซะหน่อย
พี่เขาต้องมาจัดการให้อันนี้จะเป็นไก่ทอดซอสเลมอนนะทุกคน
อ่าเป็นของกินเล่นอันนี้สั่งได้เลยนะกินได้ไม่อั้นเหมือนกันนะอ่าไปฮะ
ใช่
อืมอะไรเขากรอบๆเนาะ
อืม
กรอบๆแล้วก็เป็นซอสมีโรยงาโรยอะไรมาเนาะ อ่า
มันจะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
เออกินแบบว่าสดชื่นสดชื่นอะเนาะ
ใช่
สามชั้นซอสเผ็ดอ่าประมาณนี้ อืม หืมดูเส้นดิ หนุบหนับแล้วซอสข้นมากเลยให้ดูใกล้ๆฮะนี่เห็นไหม
อืม
อืมมาแบบข้นๆแบบนี้เลยเป็นไงรสชาติ work ไหม
มันจะออกแบบหวานๆเค็มๆเธออร่อย
อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะนี่คือสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะนี่
ใช่รวมหมดแล้วขอลองกินแบบที่พี่เขาสอนหน่อยก็คือจิ้มจิ้มคลุกคลุกไป
อ่า อืมนี่แล้วมาคลุกกับถั่วเนาะ
ใช
อ่าแบบนี้นะฮะอืม
่ แล้วก็นี่ด้วยใส่อะไรนะยำต้นหอม
ยำต้นหอมโอ้ดูสีดิ <laughs> เดือดมาก
คือเขากะจะแบบไม่ให้หายเผ็ดกันเลยทีเดียว
เออนี่ฮะเดือดเดือดฮะไปฮะลุย อืม คำใหญ่ๆด้วยอันนี้เป็นลิ้นวัวเนาะอ่าลงไปเลยลงให้พี่ลงให้หมดจานเลยเธอเผื่อพี่ด้วยอ่าประมาณนี้โอ้ดูชิ้นดิ ชิ้นคือใหญ่มากเนาะ
ใช่
นี่นี่นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมแล้วก็อันนี้เป็น
คือ
คอหมูนะให้ดูลายที่คอหมูเห็นไหมฮะน่ากินมากอ่ะเธอลงไปให้พี่ด้วยจริงๆเอาขึ้นได้แล้วนะเนี่ยเนี่ยลิ้นลิ้นวัวแค่นี้พอแล้ว
ใช่มัน มันต้องกินแบบนี้เธอ
ใช่กำลังกรึบๆกำลังกรึบๆนี่เป็น
โอ้โห
step แบบนี้นะ
ก็คือมาแบบใหญ่อลังการมากเดี๋ยวเดี๋ยวยำหอมด้วยยำหอมด้วย
อ่า อ่าแบบนี้นะฮะ
อันนี้ที่ใส่น้อยไม่ใช่เลยนะลิ้นวัวชิ้นใหญ่มาก
โบ๊ะเข้าไป <laughs> ไปฮะ อืม เป็นไง แซ่บปะ
กรุบกรับมากเลย
ให้ดูความเดือดอื้อหือดูดินะ มาแบบร้อนๆเดือดๆแบบนี้โอ้ย
โอ้ย
<laughs> แขนเสื้อหายเขาก็จะมีเป็นเต้าหู้หมูสามชั้นอะไรแบบนี้เนาะอ๋อขึ้นไปแบบนี้ครับโอ้โหดูควันดินะ
ไป
ร้อนแรงอืมอุ้ยเต้าหู้เต้าหู้แผ่นใหญ่มาก อือหือดูนะ
อืมอืม
ชิ้นใหญ่ๆ หมูเต้าหู้จัดเต็มครับนะหมูสามชั้น ที่นี่ชอบเนาะน้ำเขาข้นอ่ะเนาะ
ใช่คือเขาทำแบบคนทุกอย่างเลยรสชาติเนี้ยมันจะออกแบบว่าเค็มๆนะไม่ได้เผ็ดมาก
ดูดิ อ่าประมาณนี้ฮะเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆเด้อ อืมร้อน <laughs> นี่อยากให้เธอลองอันนี้เป็นกุ้งทอดซอสเกาหลีฮะอ่ามาเป็นตัวๆเลยลองดิ
อันนี้น่าจะเป็น feel แบบซอสเผ็ดนะเธอเนี่ย
อ่าลองดูลองดู อืม
อืม
เป็นไง
กรอบนอกนุ่มในแต่เนี้ยซอสเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก
ใช่ อันนี้สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะ
อ่า
เอาง่ายๆว่าของทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะเราอ่ะสั่งได้ไม่อั้นหมดเลยภายในสองชั่วโมงกินไว้ไปดิเนาะ
กินให้ทันกินให้หมดเถอะ
ใช่เพื่อนเริ่มกังวลแล้วเนี่ยเพื่อนยังไม่มาเลย <laughs> เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนเตาพี่เขาก็เติมให้เรื่อยๆเนาะเธอเนาะ ทำให้สุดยอดอ่ะ
เอาจริงคือมานั่งกินสองชั่วโมงนี้เปลี่ยนไปเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ย
เออพี่เขาเปลี่ยนแบบพอไหม้นิดนึงพี่เขาเปลี่ยนเลยนะ
ใช่คือพี่เขาดูแลดีมากดูแลดีกว่าแฟนที่บ้านอีก
นะ เธอนะตั้งแต่เจอพี่เกาหลีมาย่างให้นะเปรียบเทียบฉันเลยนะเธอนะหืม
<laughs> เกาหลีเข้าใจดีแต่ใจมาก
หืม <laughs> เฮ้ยหน้าแดงจริงอันนี้หน้าแดงจริงจังแล้ว
<laughs> อยู่บ้านมันไม่ค่อยช่ำชุ่มฉ่ำหัวใจ
<laughs> อันนี้มาบ่อยเลยมาเนี่ยมาบ่อยเลยมา
เดี๋ยวเข้ากรุงเทพทุกวันเลยคราวเนี้ย
<laughs> อันนี้จะเป็นหมูหมักไหซอสเกาหลีนะหมักไหเกาหลีพี่เขาว่างี้ขึ้นมาดิเป็นยังไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อโอ
อืมโอ้โห
้
อ๋อพี่เขาบอกมันจะมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออุ้ย
โอ้โห อ่ะยาวได้อีก
นึกว่ามังกร
นี่เนี่ยผงถั่วมาให้คลุก
<laughs> ไอเนี่ยอันนี้คือทีเด็ดเลยไอถั่วนะคล้ายๆขนมตุ๊บตับอ่ะมันจะหอมด้วยถ้าเป็นขนมไทยก็เหมือนกลิ่นควันเทียนอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่นะ
เหมือนกินไอเนี่ยโมจิหยดน้ำอ่ะเออ
เออเออใช่ที่เขาโรยข้างบนอ่ะเนาะ
ใช่แล้วคือ
คือหอมมาก
พอใส่ไปอ่ะมันหวานมันหอมเฉยเลยอ่ะเนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่นี่ฮะแล้วกินกับผักกินกับเครื่องเคียงนะ
ใช่
คือทีเด็ดเลยนี่
นี่ติดใจติดใจกินกับพริกด้วยพี่เขาบอก
โรยไปแบบนี้ อ่า แบบนี้ฮะอ่าราดไปฮะไปคำใหญ่ๆสะใจ เลยฮะ
ไป
อือหือ โคตรเด็ดอ่ะพูดจริง
โคตรฟินใช่
อันนี้ไม่อวยเลยนะ อร่อยจริง
อร่อยมากไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินจริงจังแล้วเวลาใกล้หมดแล้วถ้าใครอยากตามมาร้านนี้เขาชื่อร้าน Red Pig นะเขาจะอยู่ตรงปากซอยอุดมสุขยี่สิบหกเลยเนาะคือมาไม่ยากเลยร้านใหญ่ๆแบบอยู่ติดริมถนนเลย
ใช่ ใช่ข้างในเขามีที่จอดรถด้วยเออ
แล้วคือร้านน่ะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่เธอ
ตีสี่ <laughs> กินกันแบบยาวๆมาเลยเนาะเดี๋ยวผมจะกินจริงจังแล้วทุกคนไปเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะ
ใช่ใครอยากมาก็คือรีบมาเลยร้าน
ก่อนร้านเขาจะแน่นนะ
ใช่
บอกก่อน
ร้านคือมีแอร์อะไรแบบสบายมาก
เออมีพี่เขามาย่างให้ด้วยเมื่อกี้ฉันเห็นสายตาเธอนะ ฉันเห็นสายตาเธอนะเฮ้ยหน้าแดงจริงนะเนี่ยอะจริงอะจริงหน้าแดงจริงอะเอาดิ
สูตรนี่ให้ดูเนื้อบิงซูของเขา
อือหือโคตรดีนี่คืออยู่ในบุฟเฟ่ต์นะ
เอา ใช่เอาจริงๆคือห้ามพลาดเลยนะต้องสั่ง
ใช่ อืม เป็นนมสดหอมๆเนาะแล้วก็โรยถั่วแล้วก็เป็นถั่วแดงมาเนาะ
ใช่แล้วก็มี brown sugar ด้วย
อ๋อโอ้โหดูดิดูดิดูดิเห็นไหมเห็นให้ดู texture ใกล้ๆเห็นไหม เป็นเหมือนแบบขุยๆอ่ะ
ใช่คือจะบอกว่าเนื้อบิงซูนุ่มมากแม่